同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับเหล่าซือจูจูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเหล่าซือจูจูจะมาทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องร่างกาย และนี่คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีทั้งหมด แปด คำศัพท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนคำศัพท์และฝึกออกเสียงไปพร้อมกับเหล่าซือเลยนะคะ ค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ โถ โถ เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือสองครั้งนะคะ โถ โถ ศีรษะ คำที่สองค่ะ โถฟ้า โถฟ้า ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ โถฟ้า โถฟ้า เส้นผม คำที่สามค่ะ เหยียนจิง เหยียนจิง ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ เหยียนจิง เหยียนจิง ดวงตา คำที่สี่ค่ะ เอ๋อตัว เอ๋อตัว ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ เอ๋อตัว เอ๋อตัว หู คำที่ห้าค่ะ ปีจื่อ ปีจื่อ ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ ปีจื่อ ปีจื่อ จมูก เก่งมากเลยค่ะ คำที่หกค่ะ 嘴巴嘴巴 ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ 嘴巴嘴巴 ปาก เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ 手手 ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ 手手 มือ คำที่แปดค่ะ เจียว เจียว ออกเสียงตามเราซื้อสองครั้งนะคะ เจียว เจียว เท้า เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบประโยคกันนะคะ รูปแบบประโยค 我有我有แปลว่าฉันมี ตัวอย่างเช่น 我有眼睛我有眼睛ฉันมีดวงตา ตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้เป็นคำศัพท์ที่เหล่าซือสอนได้นะคะ เป็นอวัยวะส่วนอื่นค่ะ ตัวอย่างเช่น我有鼻子我有鼻子หรือ我有耳朵我有耳朵อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ 下课。